ค่ะ เช้าๆนี้ก็มาเจอกับน้องกล้วยหอมค่ะแม่ๆค่ะ ทำอะไร อีไม่ยอมให้พ่อทำความสะอาดเลยค่ะ ทำความสะอาดก่อนโอ้วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านของน้องกล้วยหอมนะคะแม่ค่ะดูค่ะ มีเขียวขจีค่ะอู้หญ้างามมากเลย สงสัยวันนี้หอมจะได้กินหญ้าตรงนี้แหละค่ะแม่ พ่อ ดูค่ะเล่นกับพ่อ โอ้ยอย่างนี้จะทำความสะอาดเสร็จไปดอกพี่หอม
นอนทับอื้อ
นอนทับอึเจ้าของเลยนะ อ
อะไรดึงมือไปไหนเดี๋ยว
ี จะไปไหน จะพาพ่อไปไหนลูกอะไร
สู้แรงไม่ไหวเลย
<laughs> ตัวโตกับพ่อแล้วค่ะดูค่ะท่วมหัวพ่ออิวแล้วค่ะ ตอนนี้
กินยากินยา
ไหนอะ ไม่เอา
เอาละ
<laughs>
กินยากินอะไร จะกินนม จะกินนม เปิดไม่หนึ่ง นี่ ว่า กันไม่ให้ไปไหนอีกอะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อน มีอะไรมีอะไร อีจะเสร็จไหมวันนี้
อะไร
อะไร
อาปาก
อาปากทำไมลูก โอ้ ดูสิมีฟันผุไหม
เนี่ยไม่ให้ไปอีก
คิดถึงอะคิดถึงกันทั้งคืนเลยพ่อ วันนี้นอนไม่ค่อยหลับเลยหมาเยอะ
ไม่ไปเลยป่ะ
พ่ออิ๋วลุกมาไล่หมาก็โอ้ตั้ง3-4 รอบค่ะ พาพ่อไปไหน
ไปไหน มาจะกวาดก่อนกวาดก่อนกวาด
ทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดก่อน
โอ้ มีอะไรพี่หอม ฮะ
อะไร
ปั้น อากาศนะ ขอดูก่อนขอดูก่อน
นะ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 ทำความสะอาดให้เสร็จก่อน
เหยียบด้วย ฟันฟันฟัน โอ้ฟันใครอะนี่
ฟันบ่ ไหน โอ้ ฟันพี่หอมหลุด
โอ้ โอ้
อ่ะดูหน่อยดูหน่อยหลุดจริงไหมพ่อหลุดจริงไหมดูหน่อย อ่ะปากอ่ะปากให้พ่อดูก่อน
หลุดตรงไหน
ซี่ไหนหลุด โอ้ดูค่ะ ไหน พูดจริงพูดเล่นโอ้จริงด้วยค่ะแม่แม่ค่ะดูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จริง ๆ ด้วยค่ะโอ้พี่หอมพี่หอมเลยจริง ๆ ด้วยค่ะนี่ ฟันน้ำนมพี่หอมหลุดค่ะ มีอีกไหม โอ้ ดีแท้หอม เช้ามาได้ของดีเลยค่ะแม่แม่ค่ะ ดูค่ะ กล้วยหอมให้ของดีพ่อกับแม่ค่ะ
หมดยัง
หมดยังโอ้ยอาปากให้พ่อดูดูก่อนพ่อ
หมดยัง กี่ซี่
หลุดกี่ซี่หลุดกี่อันดูดีๆพ่อมีอีกไหม โอ้ยกวาดทุกวันก็ไม่เคยได้ดูนะคะแม่ถ้าไม่เพิ่งกวาดนี่ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตเลยค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ค่ะบรรยากาศที่ปางก็ประมาณนี้ค่ะเขียวขจีค่ะตอนนี้ช้างก็ยังอยู่ ที่หลักนอนอยู่ค่ะยังไม่ ได้เข้าไปในบ้านนะคะ อุ้ยทำไมหนูคูณค้ำคูณแบบนี้ลูก วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะพ่อเนาะ โอ้หอมให้ของดีเลยค่ะแม่ค่ะดูค่ะ พี่หอมให้ของดีในวันพระค่ะนี่ค่ะ เมื่อคืนหนูนอนหลับไหมลูก เมื่อคืน
ทับอึนี่เนี่ย
<laughs> เมื่อคืนพ่ออยู่บอกว่าหอมนอนทับอื้อ โอ้ก็6 ทุ่มหอมยังไม่นอนเลยค่ะเมื่อคืนนี้ สงสัยนี่ละวะปวดฟันนี่ละวะนอนไม่หลับวะลูก ใช่ไหมคะโอ้ดูหน้าตามีแต่อึเลยค่ะ
ให้เพื่อนดิเพื่อนฟันหลุดไหม
ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนฟันหลุดไหม โอ้ยไม่ยอมให้จับเลย <laughs> ไม่ต้องจับหรอกพ่อ
หลุดไหมหลุดไหม
โอ้ดูค่ะ ดูค่ะน้องเฮงเฮงก็มานั่งดูค่ะ มานั่งดูพี่หอมแต่เช้าเลยค่ะเนี่ย สวัสดีตอนเช้าหรือยังลูกสวัสดีหรือยังคะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว โอ้สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนจ้าสวยก่อนเร็วโอ้ดูค่ะ ไม่ยอมจ้าสวยเลย
เข้าบ้านแล้วเหรออยากเข้าบ้านแล้ว
อยากเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง